สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพันพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องพระนะครับมาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับ ผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับนะเพิ่งได้มาใหม่นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับเนาะ เพิ่งได้เมื่อใหม่ตอนเมื่อวานนะครับที่ผมไปวิ่งงานแถวเพชรเกษมนะครับผมนะแล้วพอดี งานเสร็จไวนะครับก็พอมีเวลาว่างนะครับผมนะ ก็เลย เดินไปเล่นนะครับไปเดินเล่นสนามนะครับจะได้ดูแบบวิวัฒนาการของพระสนามนะครับนะที่ผมจะบอกบ่อยๆนะครับว่านะครับ เรามีเวลาว่างๆนะครับเราไปดูไปดูงานสนามบ้างนะครับผมจะได้รู้การพัฒนาของ ของงานสนามนะครับเป็นภูมิคุ้มกันนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับแล้วผมก็ไปเจอองค์นี้นะครับผมนะ นี่นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับนะ เนี่ย เนื้อหานะครับเนาะดูน่าสนใจดีนะครับเนาะเพื่อนๆพี่ดูความแค่ความแห้งนะครับนะของไขนะครับเนาะมีไขแล้วแห้งนะครับคุมบางๆนะครับผมนะนี่นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเนาะคราบไขความเก่าปกคลุมและที่ผมชอบขององค์นี้ก็คือนะเพื่อนๆพี่นะครับนะลักนะครับ มีลักเก่านะครับลงรักเก่านะนะครับเนี่ยนะครับ ลงรักเก่านะครับเนี่ยนะครับรักเก่าเขาจะออกเป็นสีน้ำตาลม่วงๆอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะลงรักเก่าของโบราณนะครับเพราะมันเป็นรักยางไม้นะครับเนี่ย นะครับ นี่นะครับผมก็เลยจะมาเล่าสู่กันฟังของพระองค์นี้นะครับผมนี่นะครับ แล้วก็มาชมมาส่องกันนะครับผมนี่นะครับ ก็เมื่อวานนะนะครับที่บอกไปนะครับเนาะคือเพิ่งได้มาใหม่ตอนเมื่อวานนะครับ พอดีผมลงไปนะครับก็เดินนะเดินไปนะครับเจอ เจอพี่เจอพี่กับขามากับแฟนนะครับคือท่านหนึ่งนะครับผมนะ ก็ดูไปเรื่อยนะครับแล้วตอนนี้นะครับเออเห็นเนื้อหาเขาน่าสนใจนะครับที่แรกนะครับ ที่แรกเขามาพร้อมกรอบนะเพื่อนๆพี่นะครับเขามาพร้อมกรอบนะครับแล้วก็ ไอเราก็คือแบบ พระเนื้อหาก็ดีอยู่แล้วนะครับเนาะกรอบเขาก็แบบ ก็ดูมีราคานะพูดตรงๆนะครับผมนะ ก็เลยถามราคาไปนะครับเนาะแล้วตอนนี้เขาก็ เหมือนเขายังแบบ เหมือนเขายังขายไม่ได้นะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะของวันนั้นนะครับผมนะเขาก็กลัวแบบถ้าขายพร้อมกรอบแล้วมันจะแพงไปมั้งครับเนาะเขาบอกว่า เอาราคาเอาราคารวมกรอบหรือ ที่ไม่รวมกรอบนะครับเขาพูดอย่างนี้นะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะก็ ก็โดนใจผมเลยนะครับเพราะผมดูพระอยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งไม่เอากรอบก็ยิ่งแกะ ก็เหมือนแบบถ้าบางคนนะเพื่อนๆพี่นะครับไปให้เขาแกะเขาจะแบบเขาจะออกลูกแบบ เยอะแยะนะลูกน้อยๆลูกแบบคือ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 ไม่พอใจนะแต่เจ้าเนี้ยเขาเขาบอกว่า จะเอารวมกรอบหรือไม่รวมกรอบนะครับนะก็คือก็เขาถามเลยนะครับผมก็เลยบอกผมไม่เอาพี่นะครับ งั้นอย่างนั้นพี่แกะเลยนะครับผมนะก็ถามราคาเสร็จก็งั้นพี่แกะเลยนะครับเนาะแต่ผมขอดูอีกทีนะครับผมนะก็เนี่ยครับเนาะก็ ก็ดูเสร็จก็ ก็เลยได้ก็เลยได้กันนะครับแล้วเพื่อนๆพี่ดูเนื้อหานะครับผมนะนะครับ นี่นะครับ กาบไขความเก่าปกคลุมนะครับเนาะแล้วมันเก่าต้องเก่าเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็เนี่ยนะครับ เพื่อนๆพี่ดูนะครับเนาะเนี่ย นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ร่องรอยการย่อยสลายของมวลสารเห็นไหมครับนะครับเนี่ยนะครับ มันมีนะครับมันมีแต่มันต้องไม่เต็มรูนะครับผมนะ มันเต็มรูก็คือพระเก๊เขารู้ว่ามันต้องมีนะครับเขาใส่เข้าไปแต่มันไม่มีการย่อยสลายไงครับนะครับ นี่แหละครับคราบไขความเก่าแล้วก็แตกลายงานะครับเนาะนะครับเป็นธรรมชาตินะครับผม แตกลายงาอย่างนี้นะครับเนาะมันแก่มวลสารไงครับเนาะเนื้อหาเขาไม่รวมกันไงครับนะครับมันก็ต้องมีธรรมดานะครับ แตกลายงานะครับของวัดระฆังด้านหน้านะครับเนาะถือว่าสวยงามนะครับนะแต่ถ้ามีแตกด้านหลัง ต้องสังเกตดีๆนะครับผมนะนะครับ แล้วเพื่อนๆพี่ดูนะครับเห็นไหมครับนะรอยบิ่นนะครับยังมีความเก่านะครับแล้วก็มีลักนะครับนะ ขององค์นี้นะครับผมนะนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลงกล้องส่องกันเลยดีกว่านะครับผมนะเพื่อนๆพี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยเพื่อนๆพี่ดูเนื้อหาเขานะครับ คราบไขความเก่าปกคลุมบางๆนะครับผมนี่นะครับ นี่ดูเกศท่านนะครับผิวนะครับเนาะ สมเด็จวัดระฆังต้องเกศผิวนะครับผมนะผมเล่นเกศผิวนะครับไอ้แข็งทื่อๆทื่อๆนะครับมัน มัน ไม่มีเสน่ห์นะครับผมนะนะครับ เป็นแนวพระโรงงานนะครับแล้วก็เห็นไหมครับ ขอบนะครับลักเห็นไหมครับเนี่ย ลักเก่าๆนะครับนะนะครับ นี่นะครับ เออลักนะเพื่อนๆพี่นะครับมาดูดีกว่านะครับผม นี่นะเพื่อนๆพี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูลักนะนะครับ ใจเย็นๆนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะไปด้วยกันนะครับสำหรับคนที่เขาแบบ เขาศึกษากับเรานะครับเนาะนี่นะครับ นี่นะ ในหนังสือนะเห็นไหมครับลักธรรมชาติลักนะครับเขาจะออกน้ำตาลม่วงๆนะเพื่อนๆพี่นะครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวดู เห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะลักนะครับผม ความเก่าของลักนะครับนะนี่นะครับ แล้วก็นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับนะว่าเกรดนะครับเนาะเกรดผิวเพื่อนๆพี่ดูนะครับ นะนี่อันนี้ในหนังสือเห็นไหมครับ ผิวนะครับเนาะ นะครับเนี่ย สังเกตเกรดอย่างเดียวนะครับเห็นไหมครับ เขาจะไม่แข็งทื่อๆนะครับผมไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับ ลางๆเลือนๆนะครับเห็นไหมครับเนี่ย เกรดนะครับผมแล้วก็องค์นี้เพื่อนๆพี่ดูวงแขนนะเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับลึกนะครับผม น่ารักดีนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะเพื่อนๆพี่นะครับเนี่ยธรรมชาติของปูนเปลือกหอยนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็มีลักนะครับผมนี่ ขอบนะครับนะ นี่นะครับ นี่นะครับ เนาะ ก็นะครับที่ผมบอกไปนะเพื่อนๆพี่นะครับที่ผมให้ดูพระเกศนะครับเพราะพิมพ์นะครับ พิมพ์นะครับพระสมเด็จนะครับเขาสร้างแบบ ผมเชื่อว่าต้องมีมากกว่าที่เขาเล่นหากันนะครับ สี่ห้า พิมพ์มันต้องเยอะกว่านั้นอยู่แล้วนะครับผมนะเพราะมีการบรรจุลงกุมันต้องมีพิมพ์มากกว่านั้นนะเพื่อนๆพี่นะครับ แปดหมื่นสี่พัน บางขุนพรหม แปดหมื่นสี่พัน เกศไชโยใช่ไหมครับ แล้วส่วนมากก็ต้องเอาพิมพ์จากวัดระฆังไปช่วยแล้วก็สร้างขึ้นใหม่นะครับผมต้องมีนะครับต้องมีหลายพิมพ์แน่นอนนะครับผมรวมถึงวัดระฆังด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วพระยุคต้นนะครับยังไม่มีช่างหลวงนะครับผมก็จะเป็นสมเด็จโตท่านแก่นะนะครับ แล้วท่านก็เป็นพระนะครับเนาะศีลแต่ละองค์มันก็ต้องไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก็เลยบอกให้ดูแต่พระเกศเนี่ยจะเหมือนเห็นไหมครับพิมพ์ แตกต่างกันแต่เห็นไหมครับพระเกศเขาจะพิ้วนะเพื่อนๆพี่นะครับเขาจะไม่แข็งทื่อนะครับผมนะ นะครับ แล้วตอนนี้นะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะพอดีองค์นี้ก็คือนะครับก็จ่ายตังอะไรกันเสร็จผมก็เดินออกมานะครับผมนะก็อย่างที่บอกนะครับเนาะเราไม่ได้ไปอะไรแล้วครับเราไปดูงานสนามนะเพื่อนๆพี่นะครับเพื่อจะสร้างภูมิคุ้มกันนะนะครับ ในการเล่นพระของเรานะครับแล้วตอนนี้นะครับเนาะ ก็พี่ชายท่านนี้แหละครับเนาะเขาก็ เขาก็ข้องใจนะเพื่อนๆพี่นะครับว่าเอ้ยทำไมเราเอาองค์นี้นะครับแล้วเขาก็เอาอีกองค์มาให้ดูนะครับเนื้อหาอย่างนี้เลยนะครับเนื้อหาที่ผมสอนประจำเลยนะครับว่าพระเก๊นะครับเนื้อหาอย่างนี้เลยนะครับ เขาก็เอามาให้ผมนะครับ เขาข้องใจอะนะนะครับก็พระเขาจะเลี่ยมจะซื้อกรอบแบบสวยๆเก่าๆมาใส่หรือว่ามันมาอย่างนั้นผมก็ไม่รู้นะครับเนาะจะใส่กรอบทุกองค์แล้วพระอย่างเงี้ยก็มีนะครับผมนะ นะครับ แล้วตอนนี้ผมไม่ให้แกะนะครับผมดูแล้วผมไม่ถามราคาด้วยนะครับผมนะผมก็วางนะครับแล้วเหมือนเขาข้องใจนะครับเขาก็เดินมา ก็เดินมาถามว่าบอกเขาก็เรียกผมเฮียนะครับเนาะแต่ก็ภาษาเรียกกันนะครับผมก็เรียกเขาพี่เขาก็เรียกเฮียอะไรก็ว่ากันไปนะครับเนาะ เฮียเฮียอะไรเงี้ย องค์นี้ดูไม่ดีเหรออะไรอย่างเงี้ยผมผมดูไม่เป็นแต่องค์เนี้ยผมเช่ามาแพงเขาพูดอย่างนี้นะนะครับคือตอนนั้นเขาแกะกรอบออก ออกเลยนะเขาบอกทำไมเห็นดูแล้วก็วางเร็วเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมนะนะครับ ก็ อุ้ยเราก็ไปอย่างไงใครจะไปหาเรื่องใส่ตัวนะครับเนาะ ก็ ก็บอกว่าผมสมเด็จผมเล่นแค่ชอบนะครับผมไม่รู้หรอกผมชอบอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะครับเนาะเขาบอกเนี่ยองค์นี้เขาเอามาแพงมากเลยนะอะไรเลยเลยแบบ ก็แปลกใจว่าทำไมวางก่อนเพื่อนเลยนะครับผมนะ เนี่ยเพื่อนๆพี่ดูนะครับนะที่ผมบอกตลอดนะครับว่านะครับ พระสนามเห็นไหมครับนะเกตเห็นไหมครับจะตรงผิวนะครับเนาะตรงเลยไม่ใช่ตรงผิวตรงเลยตรงเดอะไรเหมือนกันเลยนะครับกับองค์นั้นนะครับเนาะ แล้วก็เนื้อหาจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับเนาะ มีมวลสารจริงแต่ไม่มีการย่อยสลายนะครับจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับเหมือนพระธรรมนะนะครับเพื่อนพี่เพื่อนพี่นะครับ ย้อนกลับไปที่ผมบอกนะครับนะนะครับเดินสนามเพื่อดูวิวัฒนาการของพระสนามนะครับเนาะแล้วก็แล้วมันก็จะมีกลุ่มพระ กลุ่มพระวัดใจนะเพื่อนพี่ๆนะครับก็กลุ่มพระเก๊นะครับเนาะกลุ่มพระวัดใจตาใครตาดีได้ตาตาร้ายเสียนะครับเนาะก็ส่วนมากจะเป็นทางพระสนามนะครับพวกนั้นนะครับกลุ่มพระวัดใจนะครับผมนะ นะครับเราก็สิ่งดูเราดูวิวัฒนาการของพระพวกนี้นะครับผมนะนะครับ พระนะครับนะเพื่อนพี่ๆนะครับเนาะใบครึ่งนะครับสามใบครึ่งห้าใบครึ่งพันหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าพระเปิดผิด พระเปิดผิดราคานะครับเนาะนะครับมันมีโอกาสที่จะ เก๊สูงมากๆนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะและตอนนี้ผมไม่ได้หมายถึงว่าพระผิดราคาแล้วมันไม่มีพระแท้นะครับที่ผมบอกแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมพระแท้มันมีแต่มันน้อยนะครับผมนะ แล้วพระนะครับนะ แล้วพระสนามพวกนี้นะครับนะนะครับ มันจะมีบ่อยนะครับในสนามในเพจพวกนี้นะครับมันจะมีบ่อยมันจะมีทุกวันนะครับคนคนเดิมมันจะขายทุกวันน่ะ เพื่อนๆพี่ว่าแปลกไหมครับนะพระสมเด็จเขาเล่นกันเป็นล้านนะครับ ขายสามใบครึ่งใบครึ่งนะครับห้าใบขายทุกวันคนเดิมๆอ่ะเพื่อนๆพี่ว่าแปลกไหมครับนะครับนั่นแหละครับ นี่แหละครับคือพระสนามนะครับพอเรารู้ ถ้าเรารู้ว่ามันไม่แพงเราเจอว่ามันไม่แพงเราซื้อมาซื้อมาศึกษานะครับนะว่าพระสนามอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงนะครับเหมือนเราดูแบงก์กาโม่นะครับเพื่อนๆพี่มีใครจับแบงก์กาโม่ขึ้นไอ้ไอ้ขึ้นมาส่องไหม เออว่าเนี่ย แท้ไม่นอเกไม่นอนะครับเหมือนกัน ก็ผมขึ้นมาดูอ่าผมเห็นงานนี้ผมวางก็เหมือนกัน เหมือนเพื่อนๆพี่ดูแบงก์กาโม่นะครับมันก็ไม่มันก็ต่างกับแบงก์แท้เยอะแยะอยู่แล้วนะครับเพราะเราโดนมาไงครับนะเพราะเราซื้อมาศึกษานะครับผมเหมือนกันนะครับนะ แต่ผมก็ไม่ได้บอกพี่คนนั้นหรอกครับผมก็บอกผมเล่นแค่ชอบนะครับแต่พระอย่างเงี้ยนะครับนะนะครับ นี่นะ เราไม่เจอนะเพื่อนๆพี่นะครับในกลุ่มพวกนั้นก็ไม่เจอเดินก็ไม่ใช่ว่าจะเจอนะเพื่อนๆพี่นะครับนานๆเจอนะครับ หรือแทบไม่เจอด้วยนะครับเนาะเราดูความเก่าเขามีที่มาที่ไปนะนะครับเนาะเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับเกรดผิวเห็นไหมครับต่างกันเลยนะครับเบสิกง่ายๆเห็นไหมครับดูเกรด ตรงแข็งทื่อเป็นแนวเดเลยนะครับเนาะเนี่ยเกรดผิวนะครับผมนะเห็นไหมครับ นี่วงแขนลึกนะครับผมนะนะครับ แล้วก็มวลสารนะครับเนาะแล้วก็องค์นี้มีดีที่นะครับนี่ ลักนะครับนี่เห็นไหมครับดูลักนะธรรมชาติลักนะเพื่อนๆพี่นะครับ ดู ด้านหน้าก็ได้นะนะครับตรงนี้นะเพื่อนๆพี่นะ ประมาณนี้นะนะครับเนี่ยเห็นไหมครับนะครับลักนะดู นี่นะ เพื่อนพี่เพื่อนพี่ดูลักนะนะครับลักในองค์หนังสือนะครับผม นี่นะครับ ได้ดูซอกตรงนี้นะนะครับนะผมจะส่องให้ดูนะครับนะลักเขาลักเก่านะครับซอกเดียวกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยนะครับ นี่นะนะครับ นี่แหละครับธรรมชาติรักนะครับเนาะกับธรรมชาติความเก่าปกคลุมทั้งองค์นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ พระเก่าเขาจะออกเหลืองๆนวลๆนะครับผมนะเหลืองๆนวลๆทั้งองค์นะครับแล้วก็ธรรมชาติความเก่านะครับ เขาไม่นะครับ เขาไม่ แบบหนึ่งนะเขาไม่กระดำกระด่างนะเพื่อนๆเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนี่ยนะครับ อ่ะเนี่ยกระดำกระด่าง <laughs> อีกรอบหนึ่งนะพระเอกเรานะครับเห็นไหมครับนะกระดำกระด่างนะครับเนาะ เนี่ย เขาจะเป็นนวลๆนะครับผมนะแล้วก็รักนะเพื่อนๆ เนี่ยเห็นไหมครับ นี่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนาะอ่า ก็โอเคนะครับเนาะก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับผมนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะที่เสียสละเวลามารับชมด้วยกันนะครับผมนะ ก็ฝากกดติดตามนะครับช่องให้ผมกันด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจให้กันนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ